Hello สวีดัสสวัสดีสวีเดน วันนี้เราจะพาไปเที่ยวชมสวนดอกไม้ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาเดินเล่นในช่วงวันหยุด ออกจากหอพักเราเดินลัดป่าไม้ตรงนี้มา อันนี้ก็จะเป็นทางรถไฟความเร็วสูงของประเทศสวีเดน แล้วก็มีเพื่อนร่วมทางมา2คน ก็คือเอาง่ายๆ วันนี้เราหยุดกัน3คน อันนี้ก็จะเป็นทุ่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ ดอกผักกาด บ้านเรานั่นแหละ เขาปลูกทำน้ำมันพืช อันนี้มันเริ่มจะเป็นเม็ดแล้ว เมล็ดแล้ว ไอ้สีเหลืองๆที่เหมือนผีเสื้อนี่คือดอกไม้ เดี๋ยวจะพาดู ชึบ อย่างสวย อันนี้ก็เป็นเวลา 11 นาฬิกา แต่อุณหภูมิยังอยู่ที่ 15 องศา ก็ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะอากาศเย็น แต่ที่นี่ก็ร้อน เดี๋ยวเราจะไปชมว่าเราจะไปเจออะไรกันบ้างวันนี้ ที่นี่สวีเดน ไม่เหมือนประเทศไทย ไปไหนก็ต้องเดิน อันนี้ก็จะเป็นทุ่งข้าวบาเล่ เขาปลูกเอาฟางไปปูในร่องสตรอเบอรี่ แล้วฝั่งถนนฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้าข้าวบาเล่เหมือนกัน เดี๋ยวรถมาเราต้องหลบก่อน อ๋อนู่นบ้านคน เสาไฟบ้านเขาไม่ค่อยจะมี อันนี้มันจะเป็นเสาไม้ ส่วนมากก็จะเป็นป่าไปหมดเลย ถนนฝั่งนั้นก็จะเป็นถนนหลัก อันนี้เราก็เดินเล่นอยู่ในถนนเส้นรองหรือว่าถนนที่ลัดเลาะไปออกถนนใหญ่ รถบ้านเขาขับมีมารยาทมาก ก็คือจะไม่ขับใกล้คนเดินเท้าเลย อันนู้น ตรงนู้น จะเป็นทางข้ามทางรถไฟ
อ๋อทางนี้ก็ลงได้เนี่ย บ่ไกลอีกใกล้ๆกันเนี่ย รถไฟไวกว่าเฮาเนาะ เอาบ่มีฮอดคน มีอยู่ส่วนหน่อยบ่มีคน
และตอนนี้เราก็มาถึงทะเลสาบ
หาใส่มาคอยนะ ไม่คอยนะบ่
ครั้งแรกที่เราเห็นทะเลของที่นี่
อ๋อมีไทย
มันก็เหมือนเขื่อนบ้านเรา อู้น้ำเย็นแห้งอ่ะ น้ำที่นี่เป็นสีดำเหมือนน้ำเขื่อน ทะเลสาบที่นี่ไม่ได้สวยเหมือนประเทศไทย แต่น้ำเย็นมาก
แสดงว่านั่งไปเที่ยวไรหม่องแล้ว
ทะเลสาบก็จะอยู่ติดป่า
โอ้ยยังว่าแม่ว่าบ่สูงคนอีหลีได้วุ่นอีหลี
โอ้
ถามว่าได้บ่ก็ได้ได้แบบนี้ล่ะแต่ของเป็น
ย่านเฮ็ดหยัง จะไปย่านเฮ็ดหยัง
นี่
คนด้วยกัน
เป็นคนบ่สู่คน
เนาะพี่บุกเนาะคนด้วยกันบริการมาคือเราเนาะย่านเฮ็ดหยัง มันต้องมีผู้หนึงเป็นผู้อันนั่น เนาะ
This is the sea in the Sweden.
อืมบ่ได้เอาไล่แม่ไว้เลยตั้งหลาย
น้ำเย็นมาก แต่น้ำจะเป็นสีนี้
อยู่บนนี้
ที่นี่ไม่มีชายหาด
โอ้ยอีหลีเด้ หายมันบ่
เดี๋ยวเราจะให้ดูปิงที่นี่ยาวขึ้นมา
มาถ่ายทำไม
อย่า
ก็มาถ่ายทำไม
บอนเอาลงไปในน้ำขอจิทายในน้ำ
พุ่นน่ะตัวนึงพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ไป
พุ่นน่ะตัวน้อยๆพุ่นน่ะ
บอกเอาลงไปขอจิทายในน้ำ
โอ้ ตีว่าได้
ตายแล้ว
เอา มาติดในนี่คือสิ
ให้ตัวนึงนั่นตัวนึง
บ่แม่นตัวเดียวนี่นะ
แม่นบ่ตัวนั้นแม่นบ่น่ะ
อืมบ่แม่นไม่
อ้าวกูหาย
นี่คือปลิงที่บ้านเขา
กูละหายใจบ่อิ่มได้บัดนี้
ลิงทะเล
มันอยู่ในทะเลสาบ
เออ
เย้
ห้ามลงมาเฮ้ย
ย
มือ
ปลิงอย่างเยอะลงไม่ได้ขนาดเอามือแตะน้ำมันยังวิ่งมาหาเลย
อืม
เอา กลับแล้ววันนี้เรามาเที่ยวทะเลสาบกัน ปลิงอย่างเยอะ